สวัสดีครับ ผมพอยจาก Khonphob อย่ามัวแต่รอให้สิ่งภายนอกเป็นไปตามที่คุณต้องการหรือปรารถนา เพื่อที่จะอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขได้ หรือพูดง่ายๆผมถามคำถามนี้ละกันครับ คุณคิดว่าใครมีหน้าที่รับผิดชอบต่อความสุขใจของตนเอง ตัวคุณหรือเปล่า ตัวเราเองหรือเปล่า หรือคนอื่น หรือสิ่งอื่น หรือเหตุการณ์อื่น สถานการณ์อื่น ที่อยู่ในโลกภายนอก ปัจจัยภายนอก แน่นอนครับ คุณก็คงเห็นด้วยว่าหากพิจารณาดีๆแล้ว ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อความสุขของใจของตนเอง <laughs> ก็คือตัวเราเองนั่นแหละ ยิ่งเราพิจารณาถึงประเด็นนี้ เราจะยิ่งเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ว่าเรามีความรับผิดชอบต่อตัวเราเองนะ แต่แน่นอนครับมันเข้าใจได้นะว่าทำไมคนเรามักจะคิดในทางตรงกันข้าม เพราะว่ามันมีหลายเหตุผล อย่างเช่น 1 เราอยู่ในโลกที่เราสัมผัสและเข้าใจโลกของเราผ่าน 5 สัมผัสทั้งหมด ดังนั้นมันง่ายที่จะรู้สึกดี เมื่อเราสามารถเห็นสิ่งที่เราต้องการจับต้องได้อย่างเป็นชิ้นเป็นอัน เช่น รถใหม่ รถหรู บ้านใหม่ บ้านหรู เงินทอง หน้าที่การงาน ตำแหน่ง โปรโมชั่นในหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์กับผู้อื่นที่ดีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัวและที่สำคัญที่เรามักต้องการกันเป็นส่วนใหญ่ ความสัมพันธ์กับแฟน คู่รักนะครับ มันง่ายไงที่จะรู้สึกดีเมื่อเรามีสิ่งนั้นที่จับต้องได้ อยู่ต่อหน้าต่อตาของเราที่เราเรียกว่าเป็นของเรา ซึ่งหากพิจารณาในมุมมองของอัตตาหรืออีโก้นะครับ มันเป็นการยึดมั่นถือมั่นอย่างหนึ่ง ดังนั้นหากเราไม่มีสิ่งนั้น มันก็ง่ายที่จะรู้สึกขาดแคลนไง นี่คือประเด็น เมื่อไม่มีก็รู้สึกขาดแคลน เมื่อมีก็ง่ายที่จะรู้สึกดี นอกจากนี้ครับมีเหตุผลอื่น อย่างเช่น เรารับการโปรแกรมมาจากสภาพแวดล้อมมาจากค่านิยมสังคม มาจากวัฒนธรรมของเรา มาจากการเลี้ยงดูของครอบครัว มาจาก value system หรือค่านิยมของครอบครัวของเรา หรือของตัวเราเอง และระบบความเชื่อต่างๆ ที่ชวนให้เรารู้สึกว่าเราต้องไปถึงจุดจุดหนึ่งในชีวิตอ่ะ เพื่อที่จะเป็นคนที่มีคุณค่าได้ เพื่อที่จะเป็นคนที่ดีพอได้ เพื่อที่จะเป็น คนที่เป็น somebody ได้เพื่อที่จะเป็นคนที่คนอื่นยอมรับและรักในตัวเราได้ เราอยู่ในสภาวะ หรือสิ่งแวดล้อมสังคมที่มีแต่ การส่งข้อมูลข้อความ ใส่เราตลอดเวลาเราโดนอัดผ่านโลกของโฆษณาผ่านโลกของค่านิยมผ่านโลกของกระแสสังคมให้รู้สึกว่า ความสุขของเราพึ่งอยู่กับหรือขึ้นอยู่กับการได้มาซึ่งสิ่งนั้นที่คุณต้องการ รถบ้านเงินทริปเที่ยวท่องเที่ยว เพื่อนฝูงสังคมที่ดีที่ต้องการสังคมหรูสังคมไฮโซอะไรก็แล้วแต่แฟนนะคู่รักอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณว่าไหมว่าการดำเนินชีวิตแบบนี้มันคือการดำเนินชีวิต จากสมมติฐานที่ผิดและอันตราย เพราะหนึ่งหากคุณดำเนินชีวิตอย่างนี้เนี่ย นัยยะของมันมาบอกแล้วว่าระหว่างทางก่อนที่คุณจะถึงเป้าหมายของตัวคุณได้เนี่ยมันคงยากมันคงเหนื่อยมันคงทุกข์ และเมื่อคุณได้สิ่งนั้นมา คุณก็ต้องอะไรระวังระแวงว่าจะสูญเสียมันไหม ต้องคอยปกป้องมันต้องคอยบำรุงมัน นะครับ และที่สำคัญ เมื่อได้สิ่งนั้นมาอาจจะมีความสุขอย่างมากๆจริงแต่ความสุขนั้น ก็จะเป็นความสุขในระยะสั้น เมื่อเวลาผ่านไปแล้วก็ชินกับสิ่งที่เรามีแล้วเราก็จะอยากได้เพิ่มเติมในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า hedonic adaptation นะครับ หรือหากฟังครูบาอาจารย์เก่งๆอธิบายประเด็นนี้เขาจะพูดถึงธรรมชาติของอัตตาหรืออีโก้ซึ่งต้องการ ครอบครองครอบงำ สิ่งอื่นมากขึ้นตลอดเวลา ต้องการสิ่งอื่นมากขึ้นตลอดเวลาต้องการยึดมั่นถือมั่นถือว่าสิ่งนั้นเป็นของของฉันมากขึ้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 น ทีนี้ผมไม่ได้บอกให้เราละกิเลสไม่ได้บอกให้เรา ปล่อยสิ่งที่เราอยากได้ปฏิเสธมันไม่ได้บอกให้เราไม่ต้องใฝ่หาความฝันเดินตามความฝันเดินตามเป้าหมายไม่ใช่เลยครับในทางตรงกันข้าม ผมเพียงแค่อยากจะเสนอว่า เจอนี่ของเราอะเจอนี่อะ ขบวนการเดินทางของเราอะ ที่จะไปถึงจุดนั้นน่ะสิ่งเนี้ยสำคัญกว่าจุดหมายปลายทางครับ และมันจะดีกว่าไหมหากเราเรียนรู้ที่จะ หาความสุข สิ่งที่สามารถเติมใจเราได้ให้อิ่มใจได้ในปัจจุบันขณะกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามีอยู่แล้ว โดยไม่ได้ไปพึ่งพาอาศัยกับ รถคันใหม่บ้านหลังใหม่แฟนคนใหม่ การได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนหน้าที่การงานได้รับโปรโมชั่นได้รับโบนัส สิ่งนั้นมีก็ดีครับแต่มันไม่ใช่หัวใจสำคัญหรือแก่นสำคัญของสภาวะใจของเรา ในแง่นี้เราอาจจะพูดได้ว่าเราก็กำลังทวงอำนาจคืนมากลับสู่ตัวเราอย่างแท้จริง เพราะเรากำลังประกาศ อิสรภาพให้โลกรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในโลกภายนอกของเราก็ตาม เรายังเป็นผู้ควบคุมและกำหนดสภาวะจิตใจของตนเองได้อยู่เสมอ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ empowering มากๆครับ สิ่งที่ ชวนให้เราปลุกพลังอย่างแท้จริง เพราะหากอธิบายในมุมมองของ พุทธศาสนาหรือทางธรรมะ หรืออธิบายในทางที่ครูบาอาจารย์ ที่มีสติปัญญาสูงๆที่เก่งๆหลายท่านพยายามสอนเราเนี่ย มันก็คือการฝึกดึงตัวเองกลับมาสู่ปัจจุบันขณะนั่นเอง เพราะในปัจจุบันขณะ เราไม่ได้มีใจที่หลุดคิดฟุ้งซ่านไปกับความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ไม่ได้เป็นไปตามที่เราพึงปรารถนาหรือหวังไว้ ไม่ได้กลับไปเสียใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นแล้วไม่ได้ไปจมอยู่กับเรื่องในอดีต ปัจจุบันขณะจะเป็นเครื่องช่วยให้เราดึงสติกลับมา ในขณะเดียวกัน หากเราหลุดจากปัจจุบันขณะเราอาจจะไปคิดถึงอนาคต เกิดความวิตกกังวลใจเพราะกลัวว่าเราจะ ไปถึงเป้าหมายไม่ได้เพราะกลัวว่าเราจะเก่งไม่พอสำเร็จไม่พอมีเงินไม่พอ อายุมากเกินไปและหาคู่รักไม่ได้หน้าตาดีไม่พอเก่งไม่พอดีไม่พอสารพัดอย่างเห็นไหมฮะ ปัจจุบันขณะจะเป็น จุดสำคัญที่เราสามารถพึ่งพาได้ตลอดอย่างแท้จริงแล้วมันอยู่ภายในตัวเรา เพราะมันคือการเคลียร์ขยะการฟุ้งซ่าน ของการปรุงแต่งการคิดฟุ้งซ่านของใจ แล้วเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันขณะได้มากขึ้น แม้เรากำลังจะ เดินตามความฝันของเราเดินตาม ความปรารถนาของใจแต่เรามาจากพื้นฐานของการอยู่กับปัจจุบันการมีความสุขกับสิ่งเล็กน้อยการรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เรามีการรู้สึกชื่นชมชื่นชอบ และ appreciate รู้สึกขอบคุณ gratitude กับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย หาความสุขกับสิ่งเล็กน้อย สิ่งนี้จะดีกว่าไหม แล้วเมื่อเราได้สิ่งนั้นมาสิ่งนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เพิ่มความสุขได้อย่างสง่างามเพราะเราไม่ได้พึ่งมัน เราไม่ได้พึ่งมันเราไม่ได้อาศัยมันเป็นหัวใจสำคัญ ต่อสภาวะใจของเรา แล้วสิ่งนี้แหละนะครับผมอยากเสนอว่าเป็นการดำเนินชีวิตที่ ผมว่า ปราศจากความทุกข์ได้ อย่างสง่างามมากที่สุดทางหนึ่ง อย่างที่บอกไปเรามักจะอยู่ในโลกที่ถูกชวนให้คิดและเชื่อว่าเราต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้เพื่อที่จะมีความสุข แต่ผมอยากจะลองอธิบาย ประเด็นนี้จากอีกมุมหนึ่ง คุณสังเกตไหมว่าเวลาเราต้องการอะไรสิ่งใดสิ่งมากๆ อยากได้อะไรมากๆเนี่ยอยากได้รถ อยากได้บ้าน อยากได้เงิน อยากได้ทอง อยากได้ โบนัส อยากได้งานที่ดีงานใหม่ อยากได้แฟน อยากได้คู่รัก เมื่อเราอยากได้สิ่งนั้นมากๆเนี่ย นะ แล้วเราเต็มไปด้วยความหวังที่อยากได้สิ่งนั้นเนี่ยเราตั้งใจทำงานขยันทำงาน ตั้งใจทำเงิน ตั้งใจทำมาหากิน ตั้งใจจีบผู้หญิงคนนั้น ผู้ชายคนนั้นที่เราปิ๊งเนี่ย แล้ว หากมันดูเหมือนกับไปในทิศทางที่ดี แต่วันดีคืนดีกฎอนิจจังไม่มีแน่นอน สิ่งนั้นหายไป สิ่งนั้นล้มไป สิ่งนั้นล้มเลิกไป ผู้หญิงผู้ชายคนนั้นไม่ตอบรับเราไม่ตอบสนองเรา เขาเทเราแล้วแต่เนี่ย หรือเราไม่ได้เลื่อน โบนัส เราไม่ได้ขั้นเงินเดือน อะไรก็แล้วแต่เนี่ย สังเกตไหมว่า เมื่อเราเกิดความผิดหวัง แล้วเราทุกข์เนี่ย ผมตั้งคำถามหน่อยว่า มันยุติธรรมกับตัวเองไหม ที่จะต้องทุกข์ใจแล้วจมกับความผิดหวังขนาดนั้น เสมือนกับว่าเรากำลังเอาสิ่งที่เราอยากได้ มาเป็นเงื่อนไข ที่กลับมาปล้นความสุขของเราในปัจจุบันขณะ หากเราไม่สามารถได้สิ่งนั้นมาได้ เห็นไหมครับ ดังนั้นหากเราฝึกจิตฝึกใจให้มีความสุขเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เราจะเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้นในการดำเนินชีวิตเพราะอะไร เพราะหากสิ่งนั้น มาสิ่งนั้นเราได้สิ่งนั้นมาเราก็ดีใจมีความสุขได้ แต่หากสิ่งนั้น ออกไปจากชีวิตเรา เขาไม่ตอบสนอง เราไม่ได้รับการ โปรโมชั่นในหน้าที่การงาน ไม่ได้รับโปรโมชั่นไม่ได้รับเลื่อนตำแหน่งอะไรแล้วแต่เนี่ย ก็ไม่เป็นไรเช่นกัน มันจะรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไร เพราะเราอยู่กับปัจจุบันเป็นหลัก แล้วเราให้ความสำคัญกับขบวนการพัฒนาขบวนการเรียนรู้ขบวนการเดินทาง มากกว่าให้ความสำคัญกับจุดหมายปลายทางเป็นเพียงสิ่งเดียว นะครับ ดังนั้นเรามาฝึกด้วยกัน หาความสุข appreciate ชื่นชม ชื่นชอบ รู้สึกขอบคุณกับสิ่งเล็กน้อยที่คุณมี เพื่อนที่คุณมีอยู่แล้ว พ่อแม่ที่รักคุณ คนในครอบครัวที่รักคุณ หรือใครก็แล้วแต่ ที่คุณ นึกถึงแล้วรู้สึกดี หรือสิ่งอะไรที่คุณมีที่ เล็กๆน้อยๆเนี่ย นะต้นไม้ สวน ไปเดินเล่นไปออกกำลังกาย ทานอาหารอะไรอร่อยๆ ให้รางวัลตัวเองเล็กน้อย สิ่งนี้เราสามารถใช้เป็น เครื่องมือในการดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ครับ หากเราเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของมัน ไม่ได้มัวแต่หลงกับ ความต้องการมากเกินไปจนเราลืมสิ่งที่อยู่ต่อหน้าต่อตาเราอยู่แล้ว ทีนี้ผมอยากจะเสนอต่อครับว่าคุณสังเกตไหมว่าเวลาเราผิดหวังเนี่ย เรามักจะหาเหตุผลสารพัดอย่างเพื่อมาอธิบายว่าทำไมสิ่งที่เราปรารถนาต้อง อะไรต้องเจอความผิดหวังกับสิ่งที่เราปรารถนาในที่สุด หาเหตุผลทุกอย่าง เหมือนกับเสมือนว่าใจต้องการหาเหตุผลมายืนยันหรือ justify หรืออธิบายความรู้สึกแย่ๆที่เรามีในปัจจุบันเนี่ย มันฟังดูเหมือนเป็นสิ่งที่ดีถูกต้องไหมครับการหาเหตุผลมาอธิบาย แต่ในแง่จิตวิทยาแล้วเนี่ยผมตั้งคำถามกลับไปว่าการที่คุณหาเหตุผลหรือนึกถึงเหตุผลสิ่งนั้นเนี่ย มันกลับมาทำร้ายคุณซ้ำเติมคุณหรือเปล่าเพราะอะไรเพราะในแง่นึงนะครับธรรมชาติของใจมนุษย์เนี่ยมันต้องการวิเคราะห์ตลอดมันต้องการหาเหตุผลตลอดมันต้องการหาคำตอบตลอดมันต้องการหาคำอธิบายตลอด มันเป็น ในทางจิตวิทยาเราจะพูดได้ว่ามันเป็น illusion of control มันเป็นภาพลวงภาพหลอกที่ทำให้เรารู้สึกว่าหากเราเข้าใจสิ่งนั้นได้เราก็จะควบคุมเกมเป็นควบคุมสถานการณ์ได้แต่สังเกตไหมว่ามันไม่เคยทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริงเลย มันเป็นภาพลวงนั่นเองครับ ดังนั้นจึงเรียนรู้ที่จะ ปล่อยวาง เหตุผลตราบใดที่เหตุผลนั้นไม่ได้มาเซิร์ฟความสุขของเราอีกต่อไปกล่าวคือ ปล่อยวางมันตราบใดที่เหตุผลนั้นไม่ได้ส่งเสริมการที่เรา จะสามารถมีความสุขกับปัจจุบันขณะได้ เพราะเหตุผลจะกลับกลายเป็นเงื่อนไขที่เราเผลอใช้มาลงโทษตัวเองต่อ เพราะมันชวนให้เรารู้สึกประท้วงชีวิตรู้สึกเสียใจน้อยใจกับชีวิตรู้สึกน้อยใจและไม่พอใจกับชีวิตรู้สึกน้อยใจและไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันรอบตัวเรา สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกของเราในตอนนี้และเราลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายในซึ่งเป็นสิ่งที่เราเข้าถึงได้เสมอทุกจังหวะทุกขณะทุกวันทุกเวลาทุกตอนทุกเมื่อไม่มีเงื่อนไขครับ ดังนั้นฝึกมาอยู่กับปัจจุบันที่อยู่ในโลกภายในจะดีกว่าไหม แต่สังเกตไหมครับว่าทำไมคนเราชอบคิดชอบหาเหตุผลมาอธิบายว่าทำไมคนนั้นเขาแย่จังเขามาหักหลังเราในหน้าที่การงานเพื่อนร่วมงานเขานินทาเราจนเราไม่ได้โปรโมชั่นเลยมันแย่มากหรือคนนั้นทำไมเขาไม่ตอบรับเราเลยเขาไม่รับเมสเสจเลยทำไมเขา ปฏิเสธเราทำไมเขา พูดจาร้ายกับเราพูดจาไม่ดีกับเราทำไมเขาไปพูดจาลับหลังเรา ถึงจุดหนึ่งแล้วเห็นไหมครับว่าการมุ่ง fix หรือโฟกัสกับเหตุผลเหล่านั้นมันไม่ได้เกิดประโยชน์ในแง่ของความสุขในปัจจุบัน เราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยมัน แต่การปล่อยวางสิ่งนี้ไม่ได้มาจากการบังคับให้ใจตัวเองปล่อยเห็นไหมฮะ แต่มันต้องมาจากพื้นฐานของการพิจารณา ใจตัวเอง ว่าการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันทำให้เราทุกข์นะ มันเป็นการ บีบ จับมีดจับดาบแล้วบีบตัวเองจนมัน กินเข้าไปในเนื้อของเรา จนเบลดหรือจนมีดมันกัดเข้าไปในเนื้อของเราทำให้เราเลือดไหลระบาดเจ็บ แต่นั้นมันต้องมีศิลปะในการพิจารณา การปล่อยวางเป็นผลของการพิจารณาสำรวจใจตัวเองและทำความเข้าใจกับขบวนการทุกข์และสุข ขบวนการที่ความทุกข์เกิดขึ้นจากการยึดมั่นถือมั่นในเหตุผลที่เราปรุงแต่งเราเชื่อไม่ว่าเหตุผลนั้นจะดีหรือสมเหตุสมผลมากน้อยเพียงไหนก็ตามแต่ท้ายสุดแล้วเราเลือกความสุขดีกว่าเพราะใจมันปล่อย ใจมันปล่อยเพราะมันเข้าใจว่าการยึดมั่นถือมั่นกับการที่เราต้องการหาเหตุผลเพื่อรู้สึกว่าเราเข้าใจเหตุการณ์เพื่อรู้สึกว่าเราถูกเขาผิด ท้ายสุดแล้วมันทำให้เราทุกข์ ดังนั้นมันจะปล่อยวางได้นะครับ ปล่อยวางอดีตผ่านการฝึกความอดทนในปัจจุบันฝึกความอดทนกับอารมณ์ความรู้สึกและความคิดของตัวเองอย่าตอบโต้กับมันอย่าต้านมันดูมันเฉยๆ โอบมันกอดมัน โอบ และกอดความทุกข์ตัวเองให้เป็น ดูมันโดยไม่ตัดสินมันโดยไม่พยายามบังคับโดยไม่พยายามกลบมันโดยไม่พยายามปฏิเสธมันแต่พิจารณาถึงผลลัพธ์ที่ได้ หากเราทำสิ่งนั้นอยู่แล้วถึงจุดหนึ่งเราก็จะพัฒนาทักษะที่จะอดทนมากขึ้นครับ แล้วเมื่อเราอดทนกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเป็นแล้วก็จะไม่ต้องการมัวที่จะวิ่งหนีเราก็จะไม่ต้องการวิ่งหนีจากความรู้สึกของตนเองและการปล่อยวางจึงจะเกิดขึ้นได้ แล้วทีนี้เมื่อคุณปล่อยวางคุณก็จะไม่มองและจมอยู่กับอดีตแล้วคุณก็จะมองและโฟกัส กับอนาคตจากพื้นฐานของการมีความสุขแล้วในระดับหนึ่งในปัจจุบันขณะ การดำเนินชีวิตอย่างนี้คุณว่าไหมว่ามันดีกว่ามันเบากว่ามันสง่างามกว่ามันราบรื่นกว่า นะครับ คุณต้องการไปทางไหนในชีวิตนะ โฟกัสกับมันอย่าติดกับดักมองไปในอดีตมองกลับไปในอดีตและรู้สึกทุกข์ใจหรือตกเป็นเหยื่อจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเพราะมันจบลงแล้ว อนาคตสำคัญกว่าแล้วจึงมีความสนุกและความสุขกับขบวนการเรียนรู้เกี่ยวกับใจตัวเองและความสุขและความทุกข์ของตัวเองและขบวนการเติบโตทางจิตใจ ดังนั้น ใช้เป้าหมายของคุณเป็นเครื่องมือฝึกใจฝึกตน เครื่องมือที่จะเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเอง และคุณจะพบกับความสุขในการดำเนินชีวิต และพบกับความสุขใน journey หรือขบวนการเดินทาง ไม่ใช่ พึ่งความสุขกับปัจจัยภายนอกหรือ destination หรือจุดหมายปลายทาง เพราะปัจจุบันขณะย่อมสำคัญกว่า เพราะคุณประกาศให้โลกรู้ว่าไม่มีใครไม่มีสิ่งใด ไม่มีเหตุการณ์ใด ไม่มีคำพูดใด สามารถขโมยความสุข จากคุณได้ ไม่สามารถขโมยปัจจุบันขณะจากคุณได้ จนกว่าคุณจะอนุญาตให้เขาทำสิ่งนั้น ได้กับคุณครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ฝึกฝนไปด้วยกัน สิ่งนี้มันอาศัยการฝึกใจตนเอง ซึ่งผมเองก็กำลังเรียนรู้และฝึกไปเช่นกันนะครับ หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้ทำไปด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะครับ อย่าลืมไลค์แล้วแชร์ด้วยหากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และคอมเมนต์มาเลยว่าคุณคิดอย่างไรต่อ topic นี้ ขอบคุณที่ติดตามคราวหน้าเจอกัน สวัสดีครับ